วันนี้เรารับบทเป็นอะไรคะ
รับบทแบบ
แล้วแต่จะจินตนาการค่ะ
รับบทเหนือจินตนาการรับบทเวอร์รับบทเล่นใหญ่ ไม่เพราะว่าเรามาในนามของห้อง
เออ
Fantasy World
อ่า
ในงาน Disney Plus วันนี้เนี่ยเรามาแบบแฟนตาซีเลย
อ่า
ก็จะจัดเต็มมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
ใช
ซึ่งเป็นทางข่องเราสองคนพี่น้องอยู่แล้วใช่ไหม
สมกับห้อง
ใช
คะ
่
เ
100%
ใช
เออ
ออ
่
inner ตอนนี้ยังไงเป็นเจ้าหญิงเหรอ
อันนี้เขาเรียกเธอจะเป็นนกหรือเธอจะเป็นเงือกหรือเธอจะเป็นอะไร
ฟังนะเราไม่ต้องสนใจอะไร ถ้าเราอยากเป็นอะไรเราเป็นเลย
อ่าอันนี้มีปีกอันนี้มีหาง
เออ อ่า
เป็น combination กันที่แบบ
หางเออ
เออ
ที่ดีงามมากอะไรอย่างงี้
อ่ะ เออ
จริงๆเราอยู่บ้าน
ย้อนวัยเด็กไหมคะย้อนวัยเด็กไหม
ย้อนวัยเด็กไม่ต้องเด็กหรอกตอนนี้
สุด เราก็เด็กอยู่
ไม่ใช่ตอนนี้คือตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นจินตนาการอะไรแบบนี้อยู่ใช่
เราเป็นสายแบบมโนเพ้อฝันอะไรอยู่แล้ว
มโนแจ่มอยู่แล้วเพ้อเพ้ออยู่แล
เผลอๆหน่อย
จริงๆจริงๆอ้ยู่บ้านตอนเด็กๆแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกันเยอะมั้ย
วใช่ อยู่แล้ว 100%แต่ไม่เท่า
ก็เป็นแต่ก็ไม่เท่านี้เนาะ
เออ
วันนี้
เออแต่ไม่เท่าวันนี้
เออ
วันนี้ที่ไปน่าจะเป็นแบบ
วันนี้คือที่สุดละ
มีเจ้าหญิงในดวงใจไหม
แฟนตาซีสุดๆ เจ้าหญิงในดวงใจเหรอ
อ่ะละ
ของการจะเป็นแอเรียลอ่ะ
เครียดละ
เออแอเรียลค่ะ
เออแอเรี
อ่าแอเรี
คาด
ยลแอเรี
ยลเลย
เดาว่าเป็นแอเรียลแอเรี
ยล
เออ
ยลหรือว่าซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสโนไวท์
อ่ามีอะไรอีก อ่าหรืออะไรอีก
ราพันเซ
ครบครบไปละ
อ่
ล
ครบละ
า
เอลซ่า
เออ
พอใจยัง
เอาให้ครบเอาให้ครบ
พูดมันหวังงานหน้าเลย
เออ
จริงๆคู่พี่น้องคือ
อ๋อ
อ่ะโฟกัสทำงานก่อน
เออใช่
จริงๆเป็นคู่พี่น้องแบบนานๆทีจะออกมางานด้วยกันเนอะพักหลังออกงานด้วยกันบ่อย
อ่า
ใช
เกิดอะไร
จ้า
่
ขึ้น
money
เงินเท่านั้นที่น็อก everything
เรียกใครเรียกใคร มานี่
ไม่ใช่
เออ
ใช่
มันก็นานๆทีก็จะมีงานที่แบบว่าได้แสดงออกถึงความเป็นคู่รักพี่น้อ
อ่
อ่
ง
า
า
พี่น้องที่เราแบบรักกั
จริงมาก
แป๊บนึง
รักกัน
น
love love
หอมหอมให้ดูหน่อยได้ไหมว่ารักกันจริงแค่ไหน
ออกงาน
เออ
เอ
ถูก
รัก
อ
ว่ะ
กันแบบงานสลอง2 ปี
อ่ามุนินมุตา
อื ม
เออ
แบบนั้นใช่ค่ะ
ยมเงิน
แล้วไปตอนนี้คือดึงสามารถฉุดกระชากลากน้องออกจากบ้านมาทำงานได้ค่ะ
ใช่ คือที่ผ่านมาเขาก็จะแอบซุ่มทำเพลง
อ่า
อ่า
ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะปล่อยเพลงแล้ว
ใช
แล้วก็รู้
่
โอ้
สึกว่าเอออยากให้ออกมาแบบว่าเจอพี่ๆสื่อออกมาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึง
ก็แบบว่าเออไหนๆก็โสดละ
อ่า
เปิดประเด็นเลยเหรอ
เลย
เปิดเลย
เปิดเลย
เดี๋ยวจะออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาแล้ว
เออ ยังไม่ต้องออกอยู่ก่อนให้กำลังใจน้อง
โอเค
อ่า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 
อ่ะแล้วชีแกนล่ะฮะตอนนี้คือออกมาเจอผู้คนเยอะขึ้น
ใช่ค่ะใช่ก็ตั้งแต่แบบตัวคนเดียวเนาะใช่
happy
อืม
เราก็หุย
โอ้ย
อะไรอ่ะหุยทำไม
อะไรอ่ะ
เศร้าเลย
เศร้าจังเลยอ่ะ
ดรา
เอา
ไป
ม่าเลยอ่ะ
เศร้าเลยอะ
ถึงเศร้า ไปถึงเศร้าคือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นอะไรต่างๆจากแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรอย่างนั้นใช
เออ เออ
แล้วทำไมก่อนห่น้านี้เราถึงไม่ออกงานไม่รับงานเลยแก
ก็มันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วงว่ายังไงค่ะใช่
เออ
สภาพจิตใจตอนนี้มันโอเคอะแก
โอเคนะโอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบ100%แล้วค่ะเกือบ 100% แล้ว
อะไรช่วยฮิวใจเราคะแกรนคะ
คนรอบข้างค่ะคนรอบข้างที่แบบน่ะอย่างพี่สาวหรือแบบเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
เออ เออ
ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับคุณเกรซอะค่ะ
ก็ได้บ้างค่ะ
หรืออาจจะไม่ช่วยเลย
ได้
อาจจะทำให้แบบรำคาญ
ซ้ำเติม
ให้แบบหมดวันไปอะไรอย่างงี้
เออ
จริงๆเวลามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้พี่น้องช่วยกันยังไงเรื่องแบบเรื่องความรักอย่างเงี้ยสำหรับเกรซเป็นพี่เกรซดูแลน้องยังไง
ได้อยู่
คือเรื่องความรักในเกจะให้ปล่อยให้แบบให้ความรักของเขานำทาง เหมือนกันเราสองคนจะแบบปล่อย
ใช่ ใช้หัวใจนำทาง
ใช้หัวใจนำทางไปก่อน
อืม
เดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับมาร้องไห้กันเองไม่เป็นไร
ใช่ใช
ก็มี่การแบบปลอบใจกันอะไรกันแหละค่ะก็เข้าใจถึงเรื่องความเป็นจริงอะไรเงี้ยถึงทิศทางที่มันอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วใครอ่อนไหวใคร
ใช่
sensitive มากกว่ากันใคร sensitive มากกว่ากันกับเรื่องความรัก
อุ๊ย น่าจะแกรนนะ
แกรน
เออการเหมือนกันเป็นคนแบบ
เออ
sensitive กับทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะใช
ฟูมไฟายไหมครั้งนี้
่ ไม่ฟูมฟายนะไม่ฟูมฟายใช่แต่ว่ามันก็มีแบบ
หรอ เออ
ตกใจบ้างค่ะใช่แต่ก็โอเคแต่ก็โอเคตอนนี้เพราะตอนนี้5 เดือนแล้ว5เดือนกว่า
ย้อนไปตอนตัดสินใจลำบากใจขนาดไหนคะคุยกันสองคน
ก็ไม่ได้ลำบากใจอะไรนะคะเพราะว่ามันก็คือเหมือนเป็นการคุยกันน่ะค่ะคุยกันปรึกษากันในช่วงแรกคือเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ลองห่างกันไปดูก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออตัดสินใจแล้วว่าโอเคงั้นก็ ลองแบบเปลี่ยนสถานะไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ปมปัญหามันคืออะไรอ่ะแกรนจริง ๆ แล้วอ่ะ
มันคือ
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละ
นี่เกรซเกรซเกรซอยู่
จะได้ช่วยน้องรับแรงกระแทก
โอเค
อยู่เอาซีน
เออ
เกลียดกันอยู่ซีน
อยู่เป็น feel แบบว่าพี่สาวแสนดีคอย support น้อง
กูอยากจะแบบเอ้ยออกไปเลยอ่ะ
เอ ย อยู่บ้านโอเค
เออ
เหมือนมีงานด่วน
อ่ะต่อเลย
ปัญหาจริง ๆ มันคืออะไรอะแก
คืออะไรลูก
คือมันคือตัวตนของแต่ละคนที่เริ่มเปลี่ยนไปค่ะแล้วก็บวกด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยไลฟ์สไตล์คือจริงๆแกรนกับเด่นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าแตกต่างกันก็เยอะเหมือนกันในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรที่เราพยายามปรับแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนความสุขของแต่ละคนมันหายไปแล้วก็ตัวตนของแต่ละคนก็เหมือนเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เรื่องการมองอนาคตมันเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้
เรื่องการมองอนาคตจริงๆก็ จริงๆค่อนข้างมีเป้าหมายที่ใกล้เคียงนะคะในการที่จะแบบมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนไปจับคำว่าเรื่องแต่งงานอยากมีครอบครัวกับไม่อยากมีครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยคนก็เลยงงกันว่ามันยังไงกับความหมายของเราสองคนอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ใช่เลยค่ะคือหลายๆคนน่ะอาจจะเหมือนที่กันเคยทวีตไปว่าเออเรื่องการแต่งงานไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะไปโยงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ในเรื่องของ ตัวตนต่างๆใช่ตัวแกรนน่ะยังอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวนะ
เออ
ใช่อันนี้บอกตรงนี้แบบว่าไม่ใช่ว่าเออไอ้ที่กันบอกว่าเออไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากแต่งงานแต่หมายความว่าเราอะไม่ได้ต้องการที่จะไปอุ๊ยฉันต้องแต่งงาน
ค่ะ
ไปคาด
อายุเท่านี้
อ่า
คั้นไปวาง
ต้องมีอย่างงี้อย่างงี้
อะไร
ไป
อะไรแบบนั้น
ให้กับตัวเอง
กดดัน
ใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานแต่เราก็
กดดันตัวเอง
ก็อยู่ได้นะใช่มีความสุขได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้มีใครเลยก็ตาม
มีความสุขได้
เออ
อ้าวแกนถ้าย้อนกลับไปตอนที่คบกันน่ะมันเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหนเพราะว่าสิ่งที่คนเห็นว่าเราสองคนก็คือเป็นตัวเองเลยแต่ว่า
ใช่
เหมือนคบกันไม่เป็นตัวเองหรือว่ายังไง
คืออย่างนี้ค่ะคือตอนระยะเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงใช่แต่ว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้นความคิดในการ มองสิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปในแต่ละคนนะคะใช่มันก็จะมีความคิดอะไรที่ขัดแย้งกันบ้างอะไรประมาณนั้นค่ะมันก็
เออ
พูดแหละ
สะสมสะสม
สะสมกันมา
เหมือนแบบต่างคนต่างไม่พูดแล้วมันก็ระเบิดออกมา
ไม่คือจะบอกว่าอย่างคู่กันนะคะคือจะไม่ได้เป็น ที่ว่าตั้งใจที่จะเก็บ
อืม
แต่มันเหมือนมันเก็บไปไม่รู้ตัวในแต่ละคน
มันเกรงใจกันไป
ฉัน
ใช
เอง
ว่าเออเกร่งใจและให้เกียรติกันเพราะต่าง
ใช่เกรงใจ
อืม
ใช่
คนก็ต่างทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยคิด
ใช
ที่ผ่านมา
่
ว่า
เกรซเห็นปัญหาของน้องไหมอ่ะ
ทำไมเออ ทำไมเราไม่ถ่ายทอดความกล้าพูดกล้าอะไรกับน้องบ้าง
อย่าเลย
อันนี้ถามหรือด่า
ถามเฉย
ถามเฉยๆเนาะ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
โอเค
ใช่คือการก็คือเหมือนเราก็ไม่ได้รู้ตัวค่ะว่าเราเหมือนเก็บสะสมไว้คือเราต่าง
เออ
แบบให้เกียรติกันมาก
อ่า
มีความเกรงใจกันโดยไม่รู้ตัว
อ่า
เหมือนว่าเรื่องนี้อะมันเหมือนจะเคลียร์แล้วแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้แต่เราก็พยายามแบบปล่อยผ่านไม่อยากทะเลาะเพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่ทะเลาะกันน้อยมากอะไรแบบ
ตอน
พอเวลามันผ่านไปแล้วเหมือนเข้าใจกันมาก
นั้น
เออ
ขึ้นมันจะมีโอกาส return ไหมเพราะเด่นก็ดูเหมือนกับก็ยังคุยกับเราอยู่อะไร
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะยังอัปเดตคุยโทรศัพท์ถ่ายละครเป็นไง
อ่าถ้า
งงไหมล่ะ
บ้าง
เออ
เออก็เป็นเพื่อนแล้วไง
ไม่งั้นถ้าเธอคุยกับเขาถ้าเธอคุยกับเขาเธอบอกเขาไหม
but friend
เออ
ว่าเขาโทรมไปมากเพราะหลายคนมองว่าเด่น
เขาตรอม
เออหลาย
ผอม
ใจ
คนบอกเขา
เด่น
อ่าใช่
โซม
เออ
ใช่ใช่คือเด่นอ่ะเขาบอกกับการเองเลยว่าเนี่ยเขาแบบ ผอมมากแล้วก็มีเพื่อนในกองละครเขาที่จะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกว่าโอ้โหเด่นผอมมากซูบมากเขาก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยเหมือนโดนผู้จัดว่าอะไรแบบนั้น
ซูบเลย อ่า
แสดงว่ามีโอกาส
ใช่
โอกาสโอกาส
โอกาสรี
โอกาสกลับไปเป็น
โอกาส
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เด่นแกน
เออจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันน่ะการรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
อ่า
ใช่ก็ดีแล้วเพราะว่าจะรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่
คือ
สบายใจ
ใช่สบายใจค่ะ
ปัญหาทุกอย่างได้เคลียร์ใจและไม่มีอะไรค้างคากันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่มีค่ะไม่มีค้างคาเลย
มีจบดี
อ้าวแล้ววันนี้คุย่กันเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช ใช่คุยยังคุยกันอัปเดตยังคุยกันเป็นชั่วโมง
อ่า
มันต่างจากอารมณ์ตอนเป็นแฟนไหมตอนคุยกันตอนเนี้ย
เลย แทบไม่ต่าง
เออ
เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถให้นิยามสถานะล่าสุดได้
งงไหมล่ะ
เกิน
เขา
พี่สาว
เออ
บ้า
ไม่คือจะบอกว่าแทบไม่ต่างเพราะว่า
ไม่งงมากเอาจริงๆเพราะฉันก็เป็นคนที่ยังคุยกับแฟนเก่าได้เหมือนเดิมเหมือนกัน
อ๋อใช่ คือต้องบอกว่า ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือตอนที่เราระหว่างที่เราคบกันเราก็คุยกันเป็น
เพลงแรง
เป็นเพื่อน
เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่คุยกันเป็นเพื่อน พอตอนที่เราเลิกกันไปแล้วเราก็ยังคุยในลักษณะเดิมเป็นเพื่อนกันอยู่คุยสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าในเราก็ไม่ได้ทำได้ทันทีหรอก
อ่า เออ เออ เออเออเออ
ใช่เพิ่งจะมาทำได้ในช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องมีระยะห่างมีอะไรแต่พอ
เออ เออ
เวลาผ่านไปมันก็ทำให้เราแบบ ค่อยๆดีขึ้น
ไปเหยียบตีนน้องทำไม
ถ้าเป็นไปได้อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไหมคะ
โอ๊
โอ้
ย
เออ
ย ไปไป
อยู่ก่อน
เออ
ยังไงนะเธอ
เดี๋ยวมีเรื่องคู่กันแป๊บนึง
เออ
ก็จริงๆก็แล้วแต่จะปล่อยให้มันเป็นไปละกัน
ตามธรรมชาติเนาะ
ความรู้สึกกับ
เป็นเรื่องของ
ความรู้สึกกับเด่นยัง
แล้ววันนี้คุยกันทุกวันเนี้ย
ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังมีความปรารถนาดีให้เสมอค่ะ
หวังดี
อ่ะ
ทุกอย่างก็ยัง
คำนิยามสถานะเธอ
คำนิยามของสถานะตอน
ตอนนี้
เพื่อนเนี่ย
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
อ่า
เอออ่ะ
ใช่
แต่เกก็ยังยืนยันใช่ไหมว่าคนที่พลาดที่สุดก็คือคนที่แบบ เลิกกับแกนไปเพราะแกนบอกว่าใสๆก่อนหน้านี้เราพูดไว้ว่า
เป็นคนโง่ที่เราไปว่าน้อง
เราเนี่ย
หน้าสื่อเลย
มานี่ออกมานี่เธอบูลลี่ฉันเหรอ
เธอไปว่าน้องในรายการ
ไม่ก็จะเป็นการแซวว่าเขาแบบเป็นใสๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคือแกนเนี่ยคือไม่ใช่ใสอย่างเดียวหรอกแกนเขาเป็นคนที่เกรงใจ
เออ เออ
แล้วเขาก็จะให้เกียรติแกก็เลยว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าพอแกนให้เกียรติและเกรงใจอะเด่นคุณเขาก็เลยอาจจะมีอะไรก็อาจจะแบบเกรงใจกันไปกันมาเรื่อยๆตอนยอ
ใช่ใช่ใช่ เออตอนย้อนไป
ย้อนมาตอน
กันไปกันมา
เรื่อยๆใช
ย้อนเอออย่าง
เล่น
อะไร
นั้นไป
กันดี
อย่างนี้
่
เข้าใจป่ะ
เออ
ใช่ไม่
โอเคเนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
ปะทะไม่ปะทะ
ไม่ปัญหา
ใช่
ไม่ปะทะ
อ่ะ
ค่ะ
มาเรื่องพี่น้องหน่อย
ค่ะ
ล่าสุดเราไปร้องห่มร้องไห้กันเพราะว่าอะไรคู่เขาจับเปรียบเทียบกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออจนแบบวันนั้นมันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
อ่าใช่ค่ะ
เพราะเราก็รู้สึกว่าคนอ่ะชอบมองน้องเราว่าแบบ
อืม
คือสำหรับในเนื้อหาของรายการนะคะเขาก็จะมองว่าแกนแบบเหมือนแบบแบบ
อืม
หูยแบบเก่งมากอะไรมากแต่ความจริงแล้วน้องเราคือแบบเหมือนไม่มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ มั่นใจเออ
เราอยากให้ได้แบบหลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้
<laughs> เออ
หลวงปู่มั่นที่เราแขวนตลอดเราอยากจะถอดมาสวมให้น้องเราบ้าง
เออ ให้น้องหน่อยเออ
เพราะเรามั่นสุดๆเลยเข้าใจไหม
สุดเออ
ตอนนี้แขวนกี่
แต่
แต่
องค์ตอนนี้แขวนกี่องค์
เออ
120
เออ
อยากจะแกะออกสักหนึ่งแล้วแบบเอ้ยให้น้อง
เออ
เอ
ไปใส่
เป็นรุ่นแบบเป็นรุ่นพิมพ์นิยมด้วยนะที่เราแขวนเอาไว้
อ
ให้มีความมั่นใจมั่นอะไรขึ้นมาหน่อย
ยาวนาน
ใช
เออ
เพราะเราก็รู้สึกว่าอยากให้น้อง
่ อยากได้สักครึ่งหนึ่งของเขามาแต่ไม่เอาทั้งหมดนะขอแค่ครึ่งเดียว
เออ เออ ครึ่ง
ครึ่ง
เอาส่วนไหน
เดียวพอ
เดียว
เอาส่วนไหนเอา
พอดีพอดี
ครึ่งเดียวพอ
ส่วนไหน
นั่นแหละแล้วก็
เออ
เออ
ใช่
ในส่วนของความแบบความที่หลายๆคนบาดแผลในใจของเขาอะค่ะที่หลายๆคนอาจจะยังแบบเหมือนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแบบบางคนก็จะบอกว่าแบบทำไมน้องไปทำหน้าอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือมันเป็นความผิดพลาดที่แบบว่ามันเกิดจากการทำงานน้องไม่ได้อยากจะไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยแกนเขาก็ไม่ได้อยากจะออกมาพูดแต่ว่าใดๆทั้งนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอะไม่ได้
เออ ศัลยกรรม ผิดพลาด เออ
complain ใครอะไรยังไงนะคะทุกคนมีเจตนาที่ดีแล้วก็มีความหวังดีกับแกรนด์ทั้งนั้นแล้วแกรนด์เขาก็แบบเต็มที่เป็นคนทำงานทำอะไรเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออ คือเหมือนแบบน้องก็เก็บมานานแล้วน้องไม่ออกมาพูดเลยอย่างเงี้ยเกรซเหมือนในฐานะพี่เราเห็นน้องเจ็บกับเรื่องนี้มานานแล้วเลยออกมาพูด
ใช่
ใช่เราก็เลย
เรื่องนี้ให้คนเข้าใจ
suffer อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะแบบอยากจะบอกบางทีบางคนว่าหรือว่าแบบชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบกันกับเราแล้วเราจะรู้สึกดีหรอไม่เรารู้สึกแย่เวลามีใครมาเปรียบเทียบน้องเราให้ฟังแล้วต่อให้จะเป็นชมเราก็เถอะ
เออ อืม อืม เออ
เพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเท่ากับน้องคือเกรซเท่ากับแกรน
อืม มุนิมุตา
ใช่
อืม
กระสรองสองปีบโอเคไหม
โอเค
เออกาสลองสักปี
แกรนแต่ว่าตัวแกรนเองมันปลดล็อกไหมจากการที่มีคนออกมาพูดแล้วว่าความจริงมันคืออะไร
อ่ะอืม เออ
อ๋อใช่
อะไรเงี้ย
กระจ่างขึ้น
ค่ะ ใช่จริงๆก็รู้สึกว่า คือจริงๆกันก็ไม่ได้จะตั้งใจที่จะเปิดหรือจะปิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเพราะมันก็
อืม
ปล่อยไปอะเนาะ
ใช่ปล่อยไปค่ะแต่วันหนึ่งที่ได้พูดแล้วก็มีคนเข้าใจในตัวเรามากขึ้นก็ขอขอบคุณแล้วก็มีกำลังใจที่ส่งมาให้แกนเยอะมากๆมากๆแบบที่ตกใจเลยอ่ะใช่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ
อืม อืม เออ ตัวของเออสภาพจิตใจตอนนี้คือมันเรียกว่าเต็มร้อยไหมแกกับการทำงานหรือรับงานความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นไหมพอเรามีได้กำลังใจเยอะ
แฟน ก็เพิ่มขึ้นนะคะใช่แต่เราก็ยังไม่ได้อยู่ในเลเวลของคนปกติอ่ะ
ๆเออ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าขอสัก60เนาะ120เนี่ย
เดี๋ยวถอดให้เลยหลวงปู่มั่นแป๊บนึง
เออมาถอดมา
รอ
ใช
อ่ะแขวนเลย
ถอด
่
แขวนเลยแขวนเลย
ใช่ค่ะจริงๆก็กำลังเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองในหลายอย่างด้วยสิ่งที่เจอมาในชีวิตเนาะสะสมมาตั้งแต่เข้าวงการอะไรเงี้ยค่ะคำบูลลี่หรือว่า
เออ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาในการที่จะแบบเยียวยาจิตใจตัวเองเพราะว่าอย่างแกน่ะเป็นคนที่ไม่ได้จิตใจแข็งแกร่งขนาดนั้น
อืม เออ
เนี่ยเขาแบบ
อืม โอ้
แบบโอ้ย
เออ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละดีดี
เนี่ยคือแบบเนี่ยคือใจเขาเป็นเหล็ก
ใจเขาอยู่ไหนใจเขาอยู่ไหน
ว้าวส่งดีๆ
ดี
เออใช่
ไม่หรอกเกดว่าเรื่องการบูลลี่อะค่ะสมัยเนี้ยสังคมค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้น
อืม
เออใช
เออ
มากกว่าเมื่อ่ก่อนเนาะ
ให้บุลลี่ง่ายขึ้น
เอ้ย
ในทุกช่องทาง
อ่า
เอ้ย
Instagram TikTok
เออ
ไม่ใช
เออ
่
ไม่ใช่
คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ คือสังคมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะโอบกอดกันมากขึ้นแต่ก็ยังคงมีในส่วนของการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีอยู่ก็อยากจะให้เข้าใจหน่อยเพราะว่าพวกเราอ่ะทำงานตรงเนี้ยเราอ่ะให้แต่พลังบวกกับคุณ
อืม เออ เออ
อยากจะให้มองว่าบางทีแล้วอ่ะอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องชมหรอกแต่ว่าอยากให้ใจกว้างกับเราหน่อย
เออ
ใจกว้างหน่อยเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติธรรมดามีถูกมีผิดมีชอบมีไม่ชอบบางงานเราอาจจะทำได้ดีบางงานเราเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เลยอยากให้แบบอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราอ่ะมอบแต่
อืม อืม
positive ให้กับคุณ
เออ
เราก็เลยอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องมอบ positive ให้กับเราหรอกแต่ว่าอย่าใช่อย่าแบบอย่า
แต่อย่าทำร้ายเรา
negative กับเราเลยเพราะว่าเรา เหมือนมีหน้าที่ที่จะมอบความสุขให้กับคุณอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลังจากนี้ใครด่าก็บวกให้น้องไปเนาะ
บวก
ความบวก
เออ
เออ
เลย
เออโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าถ่ายรูปถ่าย
ะ
ไอ้แกนเดี่ยวก่อนแกนเดี่ยวถ่ายรูปคู่
รูป อ่ะถ่ายรูปรวมเลยคู่เลยคู่เลย
เลยคู่เลย
คู่เลย